ผู้หญิงเนี่ยนะคะก็คือถ้าหากว่ามีน้ำ แบบขุ่นๆเนี่ยไหลออกมาอารมณ์ติดอยู่กางเกงในเข้าใจว่าน่าจะเป็นตกเปียกเอ้ยตกขาวค่ะคุณหมอคล้ายแป้งเปียกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยสงสัยว่ามันผิดปกติหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่มีเพศสัมพันธ์เลยมันจะเป็นได้ไหมมีตกขาวเหมือนแป้งเปียกเนี่ยค่ะ อืม
โอ้ ตกขาวนี่ไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
สาวโสดก็เกิดขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
ตกขาวคือน้ำนะคะ น้ำหล่อลื่น แล้วก็น้ำเมือกในช่องคลอดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปกติจะมีกันในช่วงที่ไข่ตกนะคะ ก็จะมีตกขาว ช่วงไข่ตกนี่ฮอร์โมนมันสูง ตกขาวมันนี่เป็นอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ
อืม
ดังนั้นข้อที่1 ตกขาวจะเกิดได้มาก นะคะ
ค่ะ
ในกรณีที่มีฮอร์โมนเยอะ
อืม
นั่นคือถ้าเรากินยาคุมก็อาจจะมีตกขาวได้ หรือเรารับประทานสมุนไพรที่มีฮอร์โมนก็อาจจะเกิดตกขาวได้นะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่2 เกิดการอักเสบติดเชื้อ อักเสบติดเชื้อเนี่ยก็ทำให้เส้นเลือดขยาย ตกขาวนี่เป็นน้ำมูกหรือน้ำเมือกในช่องคลอดพวกนี้นะคะ ก็จะมีตกขาวเยอะถ้ามีการอักเสบติดเชื้อทุกชนิดเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เชื้อราเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ตกขาวจะออกเป็นหนองๆนะคะ
ค่ะ
หรือว่านะคะโรคแบคทีเรียเพิ่มจำนวน
อ
อันนี้ก็ตกขาวเป็นสีขาวขุ่นๆมีกลิ่นนะคะ
ืม ค่ะ
อันนี้ก็สรุปว่าตกขาวที่เกิดขึ้น นะคะ อาจจะเป็นตกขาวที่เกิดจากธรรมชาติก็ได้ไม่อันตราย
อืม
หรือเกิดจากมีการติดเชื้อหรือมีอันตรายเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดตกขาวนะคะ มาเยอะ มามากมานาน
อืม
มีกลิ่น มีคัน มีเจ็บ มีแสบ อันนี้ควรจะไปพบแพทย์นะคะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ควรจะเช็คมะเร็งปากมดลูกไปด้วย
รักคืออะไร